ตอนที่ 1602 เจ้าตำหนักฝูเหยานั้นมีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก เพียงชั่วพริบตาอีกฝ่ายก็พุ่งออกไปไกล นั่นเจ้าตำหนักฝูเหยาหนีไปแล้ว อันซุยซุยได้แต่จ้องมองออกไป เพราะแม้แต่ผู้แข็งแกร่งระดับตำนาน ก็ยังเลือกที่จะละทิ้งตำหนักของตนและหลบหนีออกไป ซึ่งภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันของอีกฝ่ายที่ต้องเผชิญหน้ากับหูยี่ที่สามารถควบคุมมิติได้ และทางเดียวที่อีกฝ่ายจะมีโอกาสรอด นั่นคือหนีออกไปจากที่นี่ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เฮ้ เจ้าเฒ่า เมื่อครู่นี้เจ้ายังทำเหมือนว่าตัวเองสูงส่งไร้ผู้ซึ่งต่อกรอยู่เลย แต่ตอนนี้ไงวิ่งหนีหางจุกตูดอย่างนั้นล่ะ จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้อันซุยซุยมองออกไปทางหูยี่ พร้อมกับสีหน้าและแววตาที่ดูเคารพเป็นอย่างยิ่งหนึ่งใน11เจ้าตำหนักแห่งยมโลก บัดนี้กลับถูกบังคับให้หนีออกไปจากตำหนักของตัวเอง โดยหูยี่ ซึ่งภายใต้สถานการณ์นี้มันก็เพียงพอจะทำให้สวรรค์และโลกต้องสั่นสะเทือน เสียงพุ่งผ่านอากาศยังคงดังก้อง พร้อมกับร่างของเจ้าตำหนักฝูเหยาที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นไอโลหิต ซึ่งในชั่วพริบตา อีกฝ่ายก็พุ่งออกไปไกลมากแล้ว ซึ่งภายใต้สถานการณ์นี้หวูยี่ก็ไม่ได้ขยับตัว หรือทำการสกัดกั้นอีกฝ่ายแม้แต่น้อย ทำเพียงแค่จ้องมองออกไปอย่างทิศทางที่อีกฝ่ายนี้ออกไปก็เท่านั้น แต่ในวินาทีต่อมาก็ปรากฏเสียงจากที่ห่างไกลออกไป ดังขึ้นในทิศทางที่อีกฝ่ายได้พุ่งหนีออกไป และในพริบตานั้นร่างของอีกฝ่ายที่พุ่งหนีออกไปไกล ก็ได้แต่สั่นสะท้าน ก่อนจะถูกเคลื่อนย้ายจากระยะไกล แล้วตกลงมากระแทกกับพื้นห้องโถงอย่างรุนแรง เมื่อจ้องมองตามทิศทางของสายตาหูยี่ ก็พบว่าพื้นที่ตรงนั้นเกิดการบิดเบี้ยว และดึงเอาเจ้าตำหนักฟูเหยากลับมายังที่แห่งนี้ และในตอนนั้นเองก็พบว่าทั่วทั้งตำหนักนั้นเกิดการสั่นสะเทือน พร้อมกับรอยร้าวที่แผ่ลามออกไปทั่วทุกที่ เสียงคำรามต่ำได้ดังขึ้น พร้อมกับเลือดที่หลั่งทะลักออกมายังตำแหน่งที่เจ้าตำหนักฟูเหยาตกลง นั่นคือเลือดจากบ่อโลหิตยมโลกที่หลั่งทะลักออกมา และด้วยการโจมตีนี้ของบูยี่ จึงทำให้เจ้าตำหนักฝูเหยาเกิดรอยแตกร้าวไปทั่วร่างกาย โดยที่อีกฝ่ายไม่สามารถต่อต้านได้แม้แต่น้อย และหลังจากที่มองเห็นสายตาอันเย็นเฉียบของบูยี่ ก็ทำให้อีกฝ่ายขี่กองหนังมนุษย์พุ่งหายออกไปไกลอีกครั้ง เพราะตัวเขารู้ดีว่าตัวเองที่ไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุด หากว่าต้องเผชิญหน้ากับบูยี่หนึ่งต่อหนึ่งที่สามารถควบคุมห้วงมิติได้นั้น มันก็ทำให้เขารู้ว่า เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของวูยี่อย่างแน่นอน และวิธีเดียวที่ฉลาดที่สุดคือการหนี และนั่นจึงทำให้ความเร็วของอีกฝ่ายรวดเร็วเป็นอย่างมาก เพียงชั่วพริบตาก็พุ่งหายออกไปไกลอีกครั้ง และในเหตุการณ์นั้น หวูยี่ก็ไม่ได้เข้าขัดขวางอีกฝ่ายแม้แต่น้อย แต่เพียงแค่จ้องมองออกไปยังอีกฝ่ายด้วยท่าทีที่เฉยเมยเช่นเคย และภายใต้วิธีการจ้องมองอันเงียบสงบของหวูยี่ นั่นจึงทำให้ห้วงมิติโดยรอบอีกฝ่าย เกิดการบิดเบี้ยว พร้อมกับคลื่นแสงจำนวนมากที่พุ่งปะทะเข้าใส่อีกฝ่ายโดยตรง ฟุบได้พุ่งเข้าใส่อีกฝ่ายจากรอบทิศทาง พร้อมกับสับร่างอีกฝ่ายจนแหลกเป็นชิ้นๆ และด้วยวิญญาณของอีกฝ่ายนั้นเป็นอมตะ กายหยาบของอีกฝ่ายจึงถูกสร้างขึ้นใหม่ในพริบตา พร้อมกับวิญญาณอีกฝ่ายที่ส่งเสียงออกมาอย่างเย็นชา และในชั่วพริบตานั้นกองหนังมนุษย์ก็ได้เกิดการสั่นสะเทือน พร้อมกับเสียงกลองอันน่าสะพรึงที่ดังขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเจ้าตำหนักฟูเหยาก็ได้ส่งเสียงร้องอันน่าสังเวชออกมา พร้อมกับบทเพลงแห่งความตายที่ดังขึ้นในห้วงมิติที่มองไม่เห็น ซึ่งมันได้แยกตัวออกในพื้นที่เล็กๆ ก่อนจะสะท้อนกลับไปยังร่างกายของอีกฝ่ายอย่างรุนแรง ผู้ควบคุมมิติและตัวตนในตำนาน แต่เท่าที่ตามองเห็น การควบคุมมิติคืออาวุธแห่งการทำลายล้าง มันมีอำนาจที่ทรงพลังถึงเพียงนี้ นี่มันจระเข้เบญจธาตุอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านขณะที่จ้องมองออกไป ซึ่งนั่นก็ทำให้หลินเทียนอดรู้สึกตกตะลึงไม่ได้เช่นเดียวกัน และในตอนนี้อันซีจือที่ยืนอยู่ด้านข้างพวกเขาก็ไม่ได้ขยับตัวแม้แต่น้อย เพียงแค่กวาดสายตามองออกไปยังอีกฝ่ายอย่างง่ายๆ ก็ทำให้อีกฝ่ายต้องรับการโจมตีอย่างหนักจนไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ เจ้าบีบบังคับข้า อีกฝ่ายได้คำรามออกมาเสียงดัง นั่นจึงทำให้กลิ่นไอโลหิตถูกปลดปล่อยออกไปรอบพื้นที่ พร้อมกับเจ้าตำหนักฟูเหยาที่ได้สังเวยบ่อโลหิตยมโลกออกมาอีกครั้ง พร้อมกับกลิ่นไอโลหิตที่ทรงพลัง ซึ่งได้ถูกรวบรวมเอาไว้ในบ่อโลหิตอันชั่วร้าย และใช้พลังของมันแยกห้วงมิติเพื่อจะหนีออกไป และในชั่วพริบตา โลกใบเล็กก็ได้ถูกเปิดขึ้น พร้อมกับร่างของเขาที่จางหายไป ซึ่งแม้แต่กลิ่นอายของอีกฝ่ายก็ยังหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่อย่างไรก็ตาม เพียงชั่วครู่ในตำแหน่งที่ไกลออกไป มิติโดยรอบก็ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับร่างของอีกฝ่ายที่ปรากฏออกมาด้วยสภาพที่ยุ่งเหยิง และมีรอยแตกร้าวทั่วทั้งตัว และในเวลาเดียวกันนั้นยังปรากฏคลื่นแสงในห้วงมิติ และพุ่งโจมตีเข้าอีกฝ่ายจากรอบทิศทาง ก่อนจะทำให้อีกฝ่ายแหลกเป็นชิ้นๆ นั่นจึงทำให้เจ้าตำหนักฟูเหยาได้แตกคำรามออกมา พร้อมกับปลดปล่อยพลังของตนออกมา ห่อหุ้มกายหยาบที่แหลกสลาย และพุ่งหนีออกไปไกลอีกครั้ง และในตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีความคิดที่จะต่อสู้กับบูยี่เลยแม้แต่น้อย เพราะเขารับรู้ได้ว่าการต่อสู้ตัวต่อตัวกับบูยี่นั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นวิธีเดียวที่เขาจะรอดคือต้องหนีออกไปเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม รอบทิศทางกลับถูกสกัดกั้น แถมยังมีการโจมตีที่พุ่งเข้าใส่เขาอย่างต่อเนื่อง ฟุบฟุบฟุบ นั่นจึงทำให้เจ้าตำหนักฟูเหยาได้แต่คำรามออกมา พร้อมกับระเบิดคลื่นพลังครั้งแล้วครั้งเล่า ขณะที่เลือดได้สาดกระจายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ได้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ตกตาย ซึ่งท้ายที่สุดแล้วถึงอย่างไร อีกฝ่ายก็เป็นหนึ่งใน 11 ผู้ปกครองตำหนักแห่งยมโลก ซึ่งอยู่ในจุดสูงสุดของดินแดนแห่งนั้น นับตั้งแต่อดีตกาล ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสังหารอีกฝ่าย หลินเทียนได้กล่าวขึ้น แต่อย่างไรก็ตามกลิ่นอายของอีกฝ่ายก็อ่อนแอลงมากแล้ว และคงจะอยู่ไม่ไกลจากความตายมากนัก ประกายแสงที่ดูบริสุทธิ์และนุ่มนวลได้ส่องสะท้อนออกมา พร้อมกับทำให้พื้นที่มิติโดยรอบเกิดการบิดเบี้ยวอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนั้นมันยังทำการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าเข้าใส่เจ้าตำหนักฝูเหยา ซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้ที่แข็งแกร่งอย่างเขาต้องทุกข์ทรมานอย่างต่อเนื่อง กับร่างกายที่ทำให้ต้องแหลกเป็นเสี่ยงๆครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ได้ งั้นข้าจะสู้กับเจ้า เจ้าตำหนักฝูเหยาได้แต่ร้องคำรามออกมา ซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่ได้มีความคิดที่จะหลบหนีอีกต่อไป ดังนั้นในตอนนี้เสียงกลองจึงดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันกลับไม่ได้เย็นชาและมืดมนเหมือนกับก่อนหน้านี้ มันดังกระหึ่มราวกับฟ้าร้อง และเข้าปกคลุมทั่วพื้นที่ พร้อมกับแปรเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นแสงที่กวาดล้างเข้าใส่ทางหูยี่ ทว่าในชั่วพริบตานั้น อีกฝ่ายก็ได้ตัวสั่นสะท้านอย่างรุนแรง พร้อมกับมิติทั้งสี่ด้านที่กลายเป็นกรงขัง ปรากฏเป็นกรงผนึกมิติที่กักขังอีกฝ่ายเอาไว้ และคลื่นพลังจากเสียงกลองที่ส่งออกไปก่อนหน้านี้ มันก็โจมตีสะท้อนกลับมาที่เขา ซึ่งนั่นก็ทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง และนั่นจึงส่งผลให้ร่างของเขาระเบิดออก พร้อมกับกองที่เกิดรอยแตกร้าวไปทั่ว ราวกับเป็นแก้วที่กำลังจะแหลกสลาย และแม้แต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งทำให้พลังของเขาอ่อนแอลงอย่างมาก และในตอนนี้ทั่วห้วงมิติก็ปรากฏคลื่นเสียงอันน่าสะพรึง ราวกับเสียงนกนับพันกำลังกระพือปีกอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับคลื่นสายลมสีขาวบริสุทธิ์ที่กวาดออกไปได้รอบ แล้วก็ค่อยๆควบแน่น ค่อยๆกลายเป็นคลื่นดาบสีขาวบริสุทธิ์ และด้วยพลังที่อัดแน่นของห้วงมิติ จึงทำให้มันดูน่าสะพรึงเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้เจ้าตำหนักฝูเหยาได้แต่สั่นสะท้าน พร้อมกับจ้องมองออกไปยังคลื่นดาบนี้ที่กำลังฟาดฟันลงมา และอดไม่ได้ที่จะจ้องมองออกไปด้วยความหวาดกลัว และในเวลานี้มันทำให้เขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามและความตายที่แท้จริง มนุษย์ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด อีกฝ่ายได้ตะโกนเข้าใส่ทางหัวยี่ที่อยู่ไกลออกไป ซึ่งในตอนนี้เองคลื่นดาบนั้นก็ได้กดทับเข้าใส่ทางอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้เองที่หวูยี่ได้พุ่งตรงออกไป ขณะที่จ้องมองออกไปยังทิศทางหนึ่งที่อยู่ออกไปไม่ไกล หลินเทียนได้เห็นการเคลื่อนที่ของนาง ก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย พร้อมกับถามออกไป มีอะไรงั้นหรือ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ก็ทำให้อันซุยซุยและพวกจระเข้เบญจธาตุต่างก็รู้สึกประหลาดใจเช่นเดียวกัน พร้อมกับอดที่จะจ้องมองออกไปยังทิศทางของหวูยี่ไม่ได้ และเกือบจะในวินาทีนั้นเอง พื้นที่ที่นางพุ่งตรงออกไป ทันใดนั้นก็ปรากฏรอยแตกร้าว ก่อนที่มันจะระเบิดออก พร้อมกับกลิ่นอายแห่งความตายที่พุ่งออกไปโดยรอบ จากนั้นก็ปรากฏตำราเล่มหนึ่งที่พุ่งตรงออกมา ซึ่งมันถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายอักขระโบราณมากมาย ซึ่งน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งในทันทีที่หลินเทียนและจระเข้เบญจธาตุเห็นการปรากฏตัวของตำราเล่มนั้น มันก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถลืมเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้ นั่นตำราแห่งชีวิตและความตาย เปลือกตาของหลินเทียนพลันกระตุกขึ้นมาทันที เพราะในตอนที่เขาและจระเข้เบญจธาตุรวมถึงคนอื่นๆ ถูกดึงเข้าสู่ตำหนักหยินสุดขั้วเป็นครั้งแรก ได้พบเจอเข้ากับตำราเล่มนี้ ซึ่งมันก็ไม่ต่างไปจากสัตว์ร้ายที่สามารถทำลายโลกได้ นั่นอะไร อันซุยซุยได้แต่จ้องมองออกไป และอดที่จะตกตะลึงไม่ได้ หนังสือแห่งชีวิตและความตาย นี่มันมีอยู่จริงๆงั้นหรือ นางรู้เรื่องดินแดนยมโลกมากกว่าหลินเทียนและจระเข้เบญจธาตุแต่นางกลับไม่รู้ถึงการมีอยู่ของตำราแห่งชีวิตและความตาย ดังนั้นในเวลานี้เมื่อนางมองออกไปทางหลินเทียน ขณะที่เขากล่าวถึงชื่อหนังสือโบราณเล่มนี้ มันก็ทำให้นางแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาทันที และในเวลานี้ในสถานที่ไกลออกไป เจ้าตำหนักฟูเหยาที่ถูกผนึกเอาไว้ในห้วงมิติ ก็ได้เผยให้เห็นถึงการแสดงออกที่ตกตะลึงและประหลาดใจ ขณะที่มองออกไปยังตำราแห่งชีวิตและความตาย นั่นคือราชาผู้ปกครองดินแดนแห่งยมโลก ที่เจ้าตำหนักฟูเหยาได้พูดถึงอย่างนั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้จัดสรรสถาน หลินเทียนที่มองออกไปยังตำราแห่งชีวิตและความตาย ก็พลันมีสีหน้าเคร่งขรึม ขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็ได้กล่าวขึ้น มันไม่น่าจะใช่นะ ตำราแห่งชีวิตและความตายเล่มนี้ มันน่าจะเป็นอาวุธของราชาแห่งยมโลกมากกว่า เพราะเหมือนจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายจางๆ จากตัวตำราแห่งนี้ พร้อมกันนั้นคลื่นพลังแห่งชีวิตและความตายที่ถูกปลดปล่อยออกมาราวกับเป็นต้นกำเนิดแห่งชีวิตและความตายอย่างแท้จริง ก่อนที่พลังแห่งชีวิตและความตาย จะประสานรวมเข้ากับตำราแห่งชีวิตและความตาย พร้อมกับปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงเข้าใส่ทางหูยี่ ซึ่งภาพดังกล่าวก็ทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆพลันมีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที และในตอนนั้นคลื่นพลังชีวิตและความตายที่ส่งออกมา ก็ถูกสกัดกั้นเอาไว้ โดยพลังห้วงมิติของหูยี่ ก่อนที่พลังแห่งชีวิตและความตาย จะหลอมรวมเป็นลูกบอลแสง และพุ่งผ่านทำลายทุกสิ่งอีกครั้ง พร้อมกับคลื่นแสงอันพร่ามัว ที่พุ่งตรงเข้าใส่เสี่ยวไท่ซู นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่สั่นสะท้านอีกครั้ง เพราะตัวตนของเสี่ยวไท่ซูที่เกาะอยู่บนไหล่ของหูยี่ถูกตำราแห่งชีวิตและความตายค้นพบแล้ว พร้อมกับเสียงดังกึกก้อง พลังแห่งชีวิตและความตายได้ปลดปล่อยแสงสีดำออกมาล้อมรอบพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ทำให้สวรรค์และโลกทั้งมวลได้แต่สั่นสะท้านราวกับสวรรค์และโลกนี้กำลังจะพังทลายลง บุ้ม และในชั่วพริบตานั้นคลื่นพลังแห่งชีวิตและความตายภายในสถานที่แห่งนี้ก็ถูกระเบิดออก พร้อมกับหีบศพที่ถูกปกคลุมด้วยกลิ่นอายจางๆ ขณะที่พุ่งออกมา ก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าใส่ตำราแห่งชีวิตและความตายอย่างไร้ปราณี